สวัสดีครับ ผมยูมายาเทพครับ เป็นคนขายอุปกรณ์เล่นกลครับ วันนี้ผมจะแสดงมายากลผสมละครใบ้ครับ มายากลชุดนี้เป็นมายากลแบบพอเพียงครับ มายากลไม่จำเป็นต้องเสมอแพงเสมอไป ขอคุณรู้ความลับและหลักการของมัน คุณสามารถสร้างมายากลนะครับ จากสิ่งรอบๆตัวคุณ และก็สร้างรอบๆตัวคุณโชว์ได้ และสามารถสร้างให้คนมีความสุขได้ง่าย ๆ ครับ ผมมีความเชื่อว่ามายากลไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ แต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ไอเดีย ถ้าคุณมีไอเดียที่ดี ผมเชื่อว่าสามารถสร้างมายากลธรรมดาๆให้มีความสุขได้เท่าๆกับอุปกรณ์ราคาแพงๆครับ วันนี้ผมจะแสดงให้คุณดูครับ ขอบคุณมากครับ ว้าว ว้าว